Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We believe, according to the Word of God, that this will be a blessed week.
จากถ้อยคำของพระเจ้านะครับเราเชื่อเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นอาทิตย์ที่เต็มล้นไปด้วยพระพร
We declare that God's wisdom will guide you.
แล้วเราขออธิษฐานนะครับว่าสติปัญญาของพระเจ้าเองนั้นจะนำทางคุณ
That God will work out everything for your good.
และพระเจ้าก็จะทำให้ทุกสิ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ
So once again, we have this opportunity to study the Word of God together.
ในเช้านี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกัน
If this is your first time joining us, welcome.
ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะมาศึกษาพระคัมภีร์กับเราในวันนี้
If you have not done it yet, please subscribe and also click the bell notification.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
We upload new sermons every week.
เพราะทุกๆสัปดาห์นะครับเรามีคำเทศนาใหม่ๆให้กับทุกท่านได้รับฟัง
And we believe that these teachings will help you in your walk with God.
แล้วเราก็เชื่อนะคะว่าการสอนตรงนี้จะช่วยและก็เป็นประโยชน์กับคุณนะครับสำหรับการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า
Well, before we begin today,
วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มแบ่งปันนะครับ
maybe some of you don't know, but I want to talk to you about a book that I've written.
ก็บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมมีหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ
It's called Divine Exchange.
ชื่อว่าการแลกเปลี่ยนของสวรรค์
And in this book,
แล้วในหนังสือเล่มนี้นะครับ
we give you a very simple yet powerful overview of the redemptive work of Christ.
เราได้วาดภาพให้คุณได้เห็นภาพรวมนะครับเกี่ยวกับการไถ่ของพระเยซูคริสต์เนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริงเต็มไปด้วยพลังมากๆเลย
One of the most important truths you can learn from the scriptures
เพราะว่ามันถือว่าเป็นความจริงอย่างหนึ่งที่คุณสามารถเรียนรู้ได้จากในพระคัมภีร์
is the truth of Christ's redemptive work at the cross.
ก็คือความจริงแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์บนกางเขนนั้น นะครับ
When your heart is grounded in this truth,
เพราะว่าเมื่อหัวใจของคุณเองเนี่ยมั่นคงในความจริงนี้
your faith will grow strong and stable.
คุณก็จะเห็นว่าความเชื่อของคุณเติบโตแข็งแรงแล้วก็มั่นคง ขึ้น
And so we encourage you to get a hold of this book.
ก็อยากจะหนุนใจให้ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปฟังไปอ่านนะครับ
Also, this is a great book to give to new believers too,
แล้วก็ยังถือว่าเป็นหนังสือที่ดีที่เราจะมอบให้กับผู้เชื่อใหม่ด้วยนะครับ
so that they can have a greater, clearer understanding of what Christ has done for them at the cross.
เพื่อที่ผู้เชื่อใหม่เองจะได้มีความเข้าใจได้รับการเปิดเผยความจริงมากขึ้นนะครับถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเขาบนกางเขน
All right, so this is called Divine Exchange.
ตอนหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าการแลกเปลี่ยนของสวรรค์นะครับ
All right, today's scripture
วันนี้นะครับเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำวัน
is Proverbs chapter 4, 6 and 7.
ก็จะอยู่ในสุภาษิตนะครับบทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 7
Proverbs chapter 4, 6 and 7.
ในสุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 นะครับ
Let's read together first.
เดี๋ยวอยากจะให้เราได้อ่านด้วยกันก่อนนะครับ
Do not forsake her, and she will preserve you. Love her, and she will keep you. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom, and in all you're getting, get understanding.
อย่าทอดทิ้งเธอและเธอจะรักษาเจ้าไว้ จงรักปัญญาและปัญญาจะระแวดระวังเจ้า ที่เริ่มต้นของปัญญาเป็นอย่างนี้คือ จงเอาปัญญาแม้เจ้าจะได้อะไรก็ตาม จงเอาความรอบรู้ไว้
Life has many questions.
ในชีวิตของเรามันก็มีคำถามต่างๆนานามากมายนะครับ
Life has many issues we need to tackle.
มันก็มีปัญหามากมายเหมือนกันที่เราจะต้องจัดการแก้ไข
And our lives have so many different responsibilities.
และในชีวิตของเราเองเราก็มีหลายเรื่องนะครับที่เราจะต้องรับผิดชอบ
We can be one person, but we may wear many hats or have many responsibilities in life.
คือ เราคนเดียวเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับมีหลายหน้าที่มีหลายความรับผิดชอบนะครับที่เราจะต้องทำในชีวิตของเรา
You may be a father, a husband,
คุณอาจจะเป็นทั้งสามีเป็นทั้งคุณพ่อนะ ครับ
a leader in your workplace,
หรือว่าเป็นผู้นำในที่ทำงาน
or you may be a wife, a mother.
คุณอาจจะเป็นคุณแม่เป็นภรรยา
We have different responsibilities.
เราแต่ละคนก็มีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันนะครับ
And in order to live this life effectively,
แล้วในการที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างประสบความสำเร็จ
and in order to tackle the issues effectively,
และในการที่เราสามารถจะจัดการแก้ไขกับปัญหาได้อย่างดีนะครับ
one thing that we need in our life is the wisdom of God.
อย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องมีในชีวิตของเราเลยนะครับ ก็คือสติปัญญาของ พระเจ้า
And this is the privilege of every born-again child of God,
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกของพระเจ้าที่บังเกิดใหม่แล้วทุกคนเลยนะ ครับ
that we have access to the wisdom of God.
ที่เราเองมีสิทธิ์ที่จะรับเอาสติปัญญาของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
Many times in our life, we misinterpret the needs of our lives.
หลายๆ ครั้งในชีวิตของเราที่เราเองอาจจะตีความหมายหรือว่าเข้าใจผิดเกี่ยวกับความจำเป็นของชีวิตเราไป
We think if I have this, then I'll have all the answers.
เราก็มักจะคิดว่าถ้าเกิดว่าฉันได้อันนี้มานะ หรือว่าฉันมีอันนี้นะ ฉันก็คงจะมีทุกคำตอบของชีวิตละ
Or if I have this, I'll be able to tackle these issues or carry out my responsibility better.
หรือว่าถ้าฉันมีสิ่งนี้ในชีวิตเนี่ย ฉันก็สามารถที่จะจัดการกับปัญหาหรือว่าทำในสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบของฉันเนี่ยได้ดีมากขึ้น
But we miss out on the very thing God says is the greatest need of our lives,
แต่เราก็พลาดสิ่งที่พระเจ้าได้บอกกับเราว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลย
which is God's wisdom.
ก็คือสติปัญญาของพระเจ้านะครับ
For example, someone may think what I need right now is a spouse.
บางคนอาจจะคิดว่าโอ้สิ่งที่ฉันจำเป็นตอนนี้เลยก็คือต้องแต่งงานต้องมีคู่
And that is a legitimate need in our life, of course.
อันนั้นแน่นอนนะครับ มันก็ถือว่าเป็นความจำเป็นเป็นความต้องการในชีวิตของเรา ที่สำคัญเรื่องนึงแหละ
If you have a desire to marry, that's not wrong.
ถ้าคุณมีความปรารถนาที่อยากจะแต่งงานมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะครับ
No, but what's important before that
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก่อนที่คุณจะแต่งงาน
is wisdom.
ก็คือคุณต้องมีสติปัญญา
Because the wisdom of God
เพราะว่าสติปัญญาของพระเจ้า
will give you success in finding the right one
จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการหาคนที่เหมาะสมกับ คุณ
and also to live out your married life successfully.
แล้วก็จะช่วยให้คุณสามารถที่จะดำเนินชีวิตคู่ด้วยกันต่อไปอย่างประสบความสำเร็จด้วย
Someone may say, well, I need a better job.
บางคนอาจจะบอกว่าฉันอยากได้งานที่มันดีกว่านี้
And that may be a true need in your life.
มันก็อาจจะเป็นความจำเป็นที่ใช่ในชีวิตของ คุณ
But before that, what we need is the wisdom of God.
แต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนอื่นใดแล้วสิ่งที่เราจำเป็นที่สุดเลยก็คือสติปัญญาของ พระเจ้า
Because just because we get the right job does not mean we will succeed.
ก็ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเรามีงานที่ใช่สำหรับเราทำอยู่แล้วเราจะประสบความสำเร็จเสมอไปนะครับ
We need the wisdom of God
เพราะเราจำเป็นต้องมีสติปัญญาของพระเจ้าด้วย
to succeed in the work that we have in our hands.
เพื่อที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่เราได้รับมอบหมายหรือว่าเรากำลังทำอยู่
Someone may say, oh, I need more friends in my life.
บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันอยากมีเพื่อนมากกว่านี้ในชีวิต
And that's okay.
มันก็ไม่เป็นไรนะครับ
That is a need.
มันก็ถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งของชีวิตเหมือนกัน
But before that, what we need is the wisdom of God.
แต่ว่าเหนือกว่าสิ่งอื่นใดเลยก็คือถ้อยคำของพระเจ้าสติปัญญาของพระองค์คือสิ่งที่เราจำเป็นที่สุด
So that we can know what kind of friends to choose.
เพื่อเราจะได้รู้ไงคะว่าเราจะเลือกคบเพื่อนแบบไหน
So that we can use the wisdom of God in our relationship with friends.
และเราก็จะได้ใช้สติปัญญาของพระเจ้าในการคบเพื่อนไงครับ
So what I'm trying to say here is this,
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะบอกกับคุณตรงนี้ก็คือ
that the Bible says that the wisdom of God is the greatest need of our lives.
พระคัมภีร์ได้สอนเราเอาไว้นะครับว่าสติปัญญาของพระเจ้านั้นน่ะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุด เลย
It says it's the principal thing or it's the main thing.
คือมันเป็นเรื่องหลักๆมันเป็นหลักการที่สำคัญเลยนะครับ
Another example I would use is some people may say, well, I need more money.
อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับบางคนอาจจะบอกว่าฉันต้องการเงินมากกว่านี้
And that's okay.
อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะ ครับ
If we want to increase financially, that's not a sin.
เพราะว่าการที่เรามีหัวใจอยากจะเห็นการเงินของเราเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องว่าบาปอะไร เลย
But we know this, that if we don't have wisdom and have money, money can destroy <laughs> us.
แต่เรารู้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราไม่มีสติปัญญาและเราเนี่ยมีแต่เงินอย่างเดียวเงินที่เรามีอยู่มันอาจจะทำลายเรา ก็ได้
And so before money comes wisdom of God.
แต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงความจำเป็นในเรื่องของเงินสิ่งที่จำเป็นก่อนหน้านั้นก็คือสติปัญญาของพระเจ้านะครับ
So God's word teaches us
ถ้อยคำของพระเจ้าเองได้สอนเราเอา ไว้
that His wisdom is the first need of our lives.
ว่าสติปัญญาของพระองค์เป็นสิ่งที่เราจำเป็นอันดับแรกในชีวิตเลย
Going back to the example of marriage,
ถ้าเราย้อนกลับไปพูดถึงตัวอย่างในชีวิตคู่นะ ครับ
we can find the right spouse,
คือเราอาจจะพบกับคู่ที่ถูกต้องหรือคนที่ใช่สำหรับเรา
but if we don't use wisdom in marriage, we can destroy that marriage.
แต่ถ้าเราไม่ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตคู่ของเรา เราอาจจะเป็นคนทำให้ชีวิตคู่ของเราพังไปก็ได้นะ
Just because you fall in love with someone does not mean everything will be okay.
ไม่ได้หมายความว่าคุณรู้สึกตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นไปเอง
We need the wisdom of God.
เราจำเป็นต้องมีสติปัญญาของพระเจ้าด้วย
So here the scripture says,
และตรงนี้นะครับในข้อพระคัมภีร์ได้บอกว่า
don't forsake wisdom.
อย่าละทิ้งสติปัญญา
See, don't <laughs> forsake wisdom,
อย่าทอดทิ้งสติปัญญา
and she will protect you.
แล้วเธอจะคอยปกป้องรักษาเจ้าไว้
See, the wisdom of God protects us from destruction.
เห็นไหมคะว่าสติปัญญาของพระเจ้าจะคอยปกป้องเราจากการโดนทำลาย
And so whatever you do in life,
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตนี้ก็ตาม
get the wisdom of God and don't forsake the wisdom of God.
ให้คุณเนี่ยรับเอาสติปัญญาของพระเจ้าเอาไว้เยอะๆแล้วก็อย่าทอดทิ้งสติปัญญาของพระเจ้าไป
Make the wisdom of God the principal thing, the main thing in your life.
ให้เลือกเอาสติปัญญาของพระเจ้าเป็นหลักการเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของ คุณ
It says, love her and she will keep you.
เพราะในข้อนี้บอกว่าจงรักปัญญาและปัญญานั้นจะระแวดระวังเจ้า
We need to love the wisdom of God.
เราจำเป็นต้องรักสติปัญญาของพระเจ้าด้วยนะ ครับ
So don't just seek for friends, seek God's wisdom first.
คืออย่าไปแสวงหาแต่เพื่อนอย่างเดียวให้เรามาแสวงหาสติปัญญาของพระเจ้าก่อน
Don't just seek for a job, seek God's wisdom first.
อย่าไปแสวงหางานอย่างเดียวแต่ให้เราแสวงหาสติปัญญาของพระเจ้าก่อน
Don't just run after money and success, but run after God's wisdom.
คืออย่าวิ่งตามเงินทองหรือว่าความสำเร็จนะครับให้เรามาวิ่งตามสติปัญญาของพระเจ้าดีกว่า
Because wisdom will protect you. That's what the Word of God says.
เพราะว่าสติปัญญาหรือปัญญาตรงนี้จะคอยปกป้องเราไว้นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอนเรานะครับ
In verse 7 again, it says, wisdom is the principal thing.
และตรงนี้ก็ได้บอกว่าปัญญาเป็นที่เริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะครับ
Principal thing.
เป็นหลักการที่สำคัญเลย
Well, we cannot argue with this. This is God speaking to us.
เราไม่สามารถจะมาเถียงกับตรงนี้ได้นะคะเพราะนี่คือถ้อยคำของพระเจ้าหรือสติปัญญาของพระเจ้าที่สอนเราอยู่
Many people don't put first things first in their lives.
หลายๆคนนะคะไม่ได้ให้สิ่งแรกเนี่ยมาเป็นอันดับแรกในชีวิต
And God says wisdom <laughs> is the first thing.
และพระเจ้าบอกว่าสติปัญญามันเป็นที่เริ่มต้นของทุกอย่างเลย
If we seek after the wisdom of God and embrace the wisdom of God in our lives,
เพราะถ้าเรานั้นแสวงหาสติปัญญาของพระเจ้าแล้วก็เปิดใจรับเอาสติปัญญาของพระองค์นะครับ
we'll find success in human relationships.
เราก็จะพบความสำเร็จในความสัมพันธ์ที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย กัน
We'll find success in our workplace.
เราก็จะเห็นความสำเร็จเกิดขึ้นในที่ทำงานของเรา
We will be able to handle prosperity in the right way.
และเราเองก็สามารถที่จะรับมือหรือว่าใช้ความเจริญรุ่งเรืองที่เรามีออกไปอย่างถูกต้องได้
Wisdom simply protects us, the Bible says.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าสติปัญญานั้นจะคอยปกป้องเราเอา ไว้
It says, therefore, get Wisdom.
ดังนั้นให้เราเนี่ยรับเอาสติปัญญา
I want to challenge you this morning.
ในเช้านี้ผมก็อยากที่จะท้าทายคุณนะครับ
Make this your priority.
ให้คุณเนี่ยตัดสินใจยึดเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
No matter what, I will pursue the wisdom of God. I will get the wisdom of God.
ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามฉันเองจะมุ่งแสวงหาสติปัญญาของพระเจ้าและฉันเองก็จะรับเอาสติปัญญาของพระเจ้าเข้ามาให้มากที่สุดเลย
Now notice the last part of verse 7 says,
ให้เราดูนะครับในส่วนสุดท้ายของข้อที่7นี้ได้บอ กว่า
in all your getting, get understanding.
คือทุกอย่างที่เราเนี่ยได้รับมาให้เรารับเอาสติปัญญา
In other words, yes, there are many things you need to get in your life.
คือแน่นอนเราก็อยากได้เนาะหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรา
But before all that,
แต่ว่าก่อนที่เราจะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้น มา
the first thing you get is the wisdom of God.
สิ่งแรกที่เราควรจะได้รับก่อนก็คือสติปัญญาของพระเจ้า
Even good things without the wisdom of God can cause problems in our lives.
แม้แต่สิ่งดีๆที่อยู่ในชีวิตของเราแต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาของพระเจ้ามันก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียขึ้นได้เหมือน กัน
For example, social media can be a good thing.
อย่างยกตัวอย่างนะครับพวกโซเชียลมีเดียต่างๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้
We can use it to our advantage. We can use it to be a blessing.
เราสามารถที่จะใช้สิ่งนี้เพื่อจะเป็นพระพรแล้วก็เป็นประโยชน์ในทางที่ดีได้
But if we don't have the wisdom of God, social media can become a problem in our lives.
แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาของพระเจ้านะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาในชีวิตของเราก็ได้นะ
All right, so some people say, well, social media is evil.
บางคนก็อาจจะตัดสินใจสรุปไปเลยว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย
I don't agree with that.
ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ
It's a good thing if we know how to use it with wisdom.
คือถ้าเราใช้ให้เป็นใช้ด้วยสติปัญญาเราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นประโยชน์กับเราได้เหมือน กัน
So in all you're getting, get wisdom, the Bible says.
ดังนั้นทุกอย่างนะครับที่คุณอยากจะได้มาเนี่ยก็จงเอาปัญญาเอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรกเลย
Now, finally, the question is, where do we get the wisdom of God?
และในท้ายที่สุดนะครับคำถามก็คือแล้วเราจะได้รับสติปัญญาของพระเจ้ามาจากไหนดีล่ะ
It's in His Word.
ก็อยู่ในถ้อยคำ ของพระองค์ไง
See, when you pursue growth in the Word of God, you're pursuing the wisdom of God.
เมื่อคุณมุ่งแสวงหาที่จะเติบโตมากขึ้นในถ้อยคำของพระเจ้านะครับคุณเองก็กำลังรับเอาสติปัญญาของพระเจ้าเข้ามา
So I pray today
วันนี้ผมขออธิษฐานนะครับ
that wisdom will be your number one pursuit.
ว่าสติปัญญาจะเป็นสิ่งแรกเลยที่คุณมุ่งแสวงหา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Now, Father, we thank you for wisdom today
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาของพระองค์ในวัน นี้
to do what we need to do,
ที่จะช่วยให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้อง ทำได้
to tackle the challenges of our lives,
เพื่อเราจะสามารถรู้วิธีการจัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิต
and to have relationship with other people.
และเพื่อเราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนหรือว่าผู้อื่นที่อยู่รอบตัวเรา ได้
We thank you that today your wisdom will guide us.
และเราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้สติปัญญาของพระองค์จะนำทางเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
We'll see you again tomorrow.
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ